โอเค สวัสดีทุกคนนะก็อยู่ผม sanarakung ก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox อยู่ใน map Ro-Slayer กัน ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวปราณสัตว์ป่า ซึ่งผู้ใช้ปราณสัตว์ป่าก็คือฮาชิบิระอิโนสุเกะจะเป็นคนที่หัวใส่หัวหมูป่า แต่ข้างในหัวหมูป่านี่คือหน้าตาแบบผู้หญิงเลยอะ โอเค ซึ่งปราณสัตว์ป่าเนี่ยเป็นปราณเฉพาะตัวของอิโนสุเกะซึ่งจะเพิ่มประสาทการสัมผัสทางร่างกายเนี่ยเพิ่มไปถึงขีดสุด แล้วก็บวกกับ การยืดหยุ่นของกระดูกและกล้ามเนื้อแบบผิดธรรมชาติไปเลยอะก็เหมือนกับคนที่ไร้กระดูกนั่นแหละ โอเค ซึ่งตำแหน่งที่จะรับ quest ของปราณสัตว์ป่าเนี่ย ให้คุณมาที่ Final Selection หรือตรง quest สุดท้ายเนี่ย จากนั้นให้ดูไปข้างหลังจะมีทางบันไดอยู่ ให้คุณไปทางบันได นะไปทางบันไดนี้ แล้วก็ตรงไปยาวๆเลย อิโนสุเกะจะยืนอยู่หลังต้นไม้ ไอ้นู่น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 อยู่นู่นอยู่นู่นอิโนสุเกะจะยืนอยู่แถวแถวต้นไม้อ่ะ นั่นน่ะตรงเนี้ย ซึ่ง quest จะมี3 quest ซึ่ง quest แรกก็คือให้จัดการ Strong Demon 10 ตัว quest ที่ 2 คือให้จัดการหินสำหรับฝึกซ้อม 3 ก้อน quest ที่ 3 ก็คือให้จัดการ Everest Demon 10 ตัว ก็จะได้ปราณอุ้ยก็จะได้ปราณของอิโนสุเกะมา โอเค เดี๋ยวออกมากัน โอเค ปราณสัตว์ป่าเนี่ยจะมีอยู่ 3 skill skill แรกชื่อว่า Beast Dash เรามาลองดูกัน ควักดาบออกมา ผมตั้งไว้ตัว X อ่ะ ลองดูนะหนึ่งสองสาม อือหือเหมือนเป็นการพุ่งแล้วก็ฟันเหมือนในโซโลเหมือนของโซโลอ่ะ <laughs> พุ่งแล้วก็ฟัน อ่ะดูนะหนึ่งสองสาม อือหือถือว่าค่อนข้างไกล และก็ cooldown อยู่ที่ 5 วิซึ่งดีมาก skill ที่ 2 ชื่อว่า Beast to Slice อ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นไง เหมือนเป็นการฟันสองครั้งบนล่าง เดี๋ยวดูอีกทีดูอีกที ชึบชึบอือหือเฮ้ย ถือว่าเอฟเฟกต์ดี ซึ่ง cooldown skill นี่อยู่ที่ 8 วิ ก็ค่อนข้างได้ สามารถอาจจะ combo กับ skill อื่นๆได้ skill ที่ 3 ชื่อว่า Beast Flung ซึ่งเหมือนจะเป็น skill ulti เลยก็ได้ เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไง ปลด V ไป อือหือ เฮ้ย อันนี้เท่ อันนี้ผมชอบ เหมือนการเอาดาบไว้ข้างขวาแล้วก็พุ่งฟันไป แล้วก็ค่อยตวัดตอนสุดท้าย ดูดูดู ถือเฮ้ย มันเป็นสีแดงอ่ะ <laughs> มันเท่นะ แต่มันไม่เหมาะกับเสื้อ เสื้อผมสีฟ้า โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองใน Final Selection กัน โอเคพอผมจะหาห้องได้ มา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 พร้อมพร้อมพร้อมอ้าวบอสเกิดแล้วโอเคมาหนึ่งสองเริ่มกด X เข้าไปพุ่งอุ๊ยบอสตีได้โอเคกด C กด C ฟันฉึบฉึบฉึบแล้วก็กด V มันจะทะลุได้เดี๋ยวเรากดวิ่งก่อนวิ่งก่อนแล้วก็ โอเคพอได้อยู่เดี๋ยวมันต้องมีคนล่อหนึ่งคนอ่ะผมคนล่อก็ได้โอเคโอเคเพื่อนเพื่อนตีก่อนเพื่อนตี โอเคกด X เข้าไปทะลุโอเคพอได้อยู่ฟันฉึบฉึบสองทีอือหืออือหือพุ่งออกพุ่งออกปุ๊บเตรียมพุ่งออกเตรียมกด V ทะลุเข้าไปอือหือบอสกระโดดบอสเวล188โอเคกด X ทะลุเข้าไปอีกทีนึงเอ้ยปานเดี๋ยวปานหมดปานหมดปานหมด โอเคโอเคกดเตรียมเดี๋ยวเตรียมไปฉึบฉึบโอเคฉึบฉึบแล้วกด V ทะลุ เอ้ยไม่โดนสวยกด X ทะลุอีกทีโอเค เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจะเกมไวเกมไวกด C ฉึบฉึบโอเค V V V โอเคทะลุได้ X ทะลุอีกทีนึง โอเคฟันเอ้ยเรียบร้อย เฮ้ยมันค่อนข้างพริ้วหน่อยๆไม่หน่อยอ่ะค่อนข้างพริ้วเลยแหละเฮ้ยมันพริ้วมากอะ skill X กับ V ไม่นึกว่าจะขนาดนี้ โอเคก็ปราณสัตว์ป่าของ อินุสเกะก็ไว้เท่านี้กันซึ่งค่อนข้างพริ้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากใช้นานๆนะเพราะว่ามันพริ้วมากผมชอบอะกด X ผึบไปกด V พริ้วพริ้วจัดเลยอะมันลื่นไหล โอเคเท่านี้กันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ Subscribe ด้วยไปละบ๊ายบายโอ้โห